เมนูไข่เจียวนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ไข่สองลูก ถั่วฝักยาว เยอะหน่อยนะคะ และนี่ก็คือลูกโดด ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึง เน้นถั่วฝักยาวนะคะ กระทะร้อนแล้ว ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ ทอดไข่ใส่ถั่วฝักยาว ไม่ต้องทอดไข่ฟูนะคะ ทอดแบบไม่ต้องเน้นน้ำมันมาก วัตถุดิบที่เน้นก็คือถั่วผัก ถั่วฝักยาว ไฟของเราได้ที่แล้วลดไฟลงหน่อยนึงนะคะ แล้วนำอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นการเจียวนะ น่าจะเป็นผัดถั่วฝักยาวใส่ไข่ใช่ไหมคะ ผัดถั่วฝักยาวใส่ไข่ ก็อย่าง อย่างที่รู้นะคะ เพราะแอนนี่เป็นคนที่จะเน้นผักซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ จะเน้นกินผักเป็นส่วนใหญ่ทำกินเองไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องคิดถึงความสวยงามเลยค่ะ ความสวยงามไม่ต้องพูดถึง <laughs> นะคะ เพราะว่าในไข่ของเรา คือไข่น้อย ถ้าไข่น้อยแล้ว ไข่เราก็จะไม่เป็นแผ่นนะคะ ก็จะไม่เน้น เน้นกินถั่วฝักยาวนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เท่านี้ก็อิ่มท้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินกับข้าวกล้องแล้วก็น้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริกผง เปล่าๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน เน้นผักนะคะ <laughs> ไข่สองลูก ไข่เจียวใส่ถั่วฝักยาว ก็เสร็จแล้วนะคะ มื้อเย็นของแอนนี่ค่ะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ ไข่เจียวสองลูกนะคะ